ความชอบผสมกับความหลงไหลทำให้เราแบบสนุกดีเวลาได้ทำมัน ชื่อหนุ่ยครับ ธนฤทธิ์ พรหมภา เป็นคนวาดลายเสื้อวงครับ ถ้าจะพูดจริงๆก็คือมันน่าจะเริ่มช่วงผมเรียนจบครับสิบปีที่แล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รวมวงกับเพื่อนฮะทำเพลงกันอยู่ เหมือนช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ว่างด้วยแล้วก็เริ่มทำปกตัวเองไปด้วย มีรุ่นน้องเขามาบอกว่าเนี่ยที่มันมีเว็บที่แบบรวบรวมคนออกแบบลายเสื้อนะ ผมก็เริ่มลองไปสมัครแล้วก็เริ่มวาดงานเอาไปลงที่เว็บนั้นเพื่อขายกับกับวงดนตรี ช่วงที่เริ่มมันเรายังไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะงานที่เราไปโพสต์เนี่ยมันควรเป็นงานแนวไหนที่วงเขากำลังมองหาอยู่ ทดลองว่างานแบบไหนที่วงก็จะซื้อสักประมาณสามเดือน สามถึงห้า เดือนนี่นะครับ ก็เริ่มขายงานชิ้นแรกได้ วงแรกคือวงนี้ครับ The Devil Wears Prada ครับ เหมือนกับเป็นแสงเล็กๆ ที่เราเริ่มมองเห็นนะฮะว่าแบบเอ๊ะมันยังพอมีแนวทางไปได้เนาะแต่ว่าช่วงที่เริ่มมาคิดแล้วว่าจะเลือกทำอันนี้อย่างเดียวก็น่าจะเริ่มเข้าประมาณปีที่ปีที่สี่เลิกทำทุกอย่างเลยมามุ่งมั่นเอาทางนี้เลย ผมมองว่างานวงมันมันเหมือนการแชร์แชร์ระหว่างคนทำกับวงเราก็แชร์ความเป็นเราเขาก็อยากได้ความเป็นเราอยู่บ้างแต่เราก็เหมือนกับใช้ในความเป็นวงนั่นแหละเข้ามาเจือปนเข้าไปในงานให้เป็นในแนวอีกแนวทางหนึ่งไปต่างชาติเขาจะค่อนข้างฟรีฟรีคือฟรีเราในแง่ที่ว่าสมมติว่าเขาอยากได้งานเขาจะไม่บอกว่าเขาต้องการหนึ่ง สอง สาม สี่มันน้อยมากที่แบบงานที่ผมทำอะแล้ววงจะมาบอกว่าคุณวาดอะไรมาเนี่ยทำผิดนะอะไรเงี้ยวงมีบีฟมาส่วนหนึ่งที่เหลือก็เป็นเราแล้วทำงานกับต่างชาติเขาค่อนข้างแบบให้สเปซอะ ถ้าหลักๆก็ดูงานนะเนาะเหมือนดูไปเรื่อยๆฮะ feed แบบดูตามเว็บไซต์ดูงานเก่าๆอะไรเงี้ย feed เข้ามาในตัวจริงๆมันเริ่มตอนทำมากกว่าพอไปทำจริงมันแบบมันอีกเรื่องหนึ่งเลยนั่นแหละเริ่มการหาละหาว่าเราเราจะทำอะไรลงมือสเก็ตนั่นแหละฮะผมว่ามันจะเห็นภาพที่สุด มันเหมือนพอเราวาดเสื้อวงมาช่วงหนึ่งครับเราเราไปเห็นเสื้อวงที่เราทำแล้วคนข้างนอกเขาใส่พอเห็นอย่างนั้นแล้วเอ้ยเออว่ะเขาเลือกเสื้อที่เราวาดไปใส่ด้วยเขาอาจจะชอบวงนั้นอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมแต่เราคือคนว่าเรามันเหมือนคล้ายๆว่าคนเขาบอกว่าเขาชอบงานเราอะน่าจะเป็นจุดเล็กๆอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็อย่างน้อยคุณก็คงเห็นว่างานมันสวยอะอย่างเราเองเราชอบฟังเพลงแนวนี้ผมเลยมองว่าเราได้สร้างอะไรบางอย่างเพื่อเหมือนกับเหมือนความชอบของเรานะมันสามารถเลี้ยงดูเราได้มันเหมือนมวลรวมอะไรบางอย่างความชอบผสมกับความหลงไหลทำให้เราแบบสนุกดีเวลาได้ทำมัน ตื่นเต้นหมดเลยครับ ผมอาจจะแบบ dark side เวลาพูดเรื่องแบบความจริงความฝันอะไรเงี้ย ผมว่าเวลาเราเราเลือกหรือเราคิดว่าจะทำอะไรบางอย่าง ถ้าเลือกแล้วก็ต้องทำอ่ะทำให้สุดคำว่าเลือกแล้วก็เข้ากับทุ่มเทมันมาพร้อมกันอ่ะ ผมก็มองว่าแบบว่าไอ้สิ่งที่ที่เราทำมันมีความเฉพาะ การ challenge มันก็มาพร้อมกับความกดดันความเครียดถามว่าถ้าเรารับรู้เรื่องพวกนี้รู้แล้วว่าเราเจออะไรบ้างเราก็โอเคทำใจยอมรับ แล้วก็ทำต่อ มันทำให้เรารับรู้ว่าโหไอสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำมันช่วยให้วงอยู่ได้นะ คือเพลงทุกวันนี้มันกลายเป็นเหมือนของฟรีไปแล้วเนาะตัว ซีดีที่มันจับต้องได้ตัวโปสเตอร์ตัวเสื้อผ้าพวกเนี้ยช่วยให้วงมีรายได้เข้ามา ช่วยให้วงดนตรีวงหนึ่งมันแบบ มัน keep ต่อไปได้ ผมยังจำได้เลยว่ามีวงวงหนึ่งมาเล่นที่ไทยอะวงต้องแบกเสื้อผ้าแบบเป็นลังๆอะเพื่อมาขายมันเหมือนเราเราเห็นอีกอีกด้านหนึ่งแต่เหมือนอันเนี้ยเหมือนเราอะได้ไปนั่งข้างๆกับวงอะสร้างงานพวกนี้ไปพร้อมๆกับวงเพื่อจะทำให้วงมันมันอยู่ต่อไปได้ โปสเตอร์มันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วแหละเพราะว่าบนงานที่มันเป็นลายเสื้อมันจะมีขอบเขตของมันแต่ว่าโปสเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างฟรีจัดทำขึ้นมาเพื่อสำหรับโชว์ขายเฉพาะที่หน้างานจำนวนจำกัดของผมที่วงเขาแบ่งมาให้ก็ ยี่สิบห้า ก๊อปปี้ต่อแบบฝรั่งที่เขาไปดูงานวันนั้นมันหมดหน้างานแล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนทำเขาก็ตามหามีมาขอซื้ออะไรเงี้ยฮะว่าแบบโอ้ฉันอยากได้มากวันนั้นคือแบบไปต่อคิวแล้วมันไม่ได้อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองอะไรประมาณนั้นฮะ เรื่องซ่าต้องสุดใช่ไหมครับโอ้ Slayer เลยครับเป็นวงที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นวงที่คิดตั้งแต่แรกๆตอนที่เริ่มทำเนี่ยแบบว่าฝันๆนิดนึงอะว่าเออถ้าได้ทำก็ดีเนาะทำเสื้อหรือทำอะไรก็ได้ให้กับวงวันหนึ่งมันได้ทำจริงก็ค่อนข้างสะใจนี่เป็นโปสเตอร์ทัวร์ก่อนที่วงจะยุบวงอันเนี้ยเป็นงานชิ้นที่สามก่อนหน้านี้มันมีสองชิ้นที่เคยทำเสนอวงแล้วมันตกไปมันก็มีเรื่องราวของมันอยู่ที่ว่าโอ้เราต้องทำตั้งสามครั้งเนี่ยกว่าที่วงจะ ยอมรับแล้ววงนั้นชอบในสิ่งที่เราทำชอบเลยนะไม่ได้แบบว่าต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรทำโดยเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยณตอนนั้นเออมันแบบมันเป็น ช่วงเวลาที่แบบ <laughs> โคตรสะใจเลย